ชาวลาวบ่นอุบหรือจะเป็นลางร้าย ประเทศลาวล้มละลาย หลังสำนักงานนายกรัฐมนตรีนครหลวงเวียงจันทน์เกิดเหตุเพลิงไหม้วอดทั้งหลัง อนิจจารถดับเพลิงลาว กว่าจะมาไฟก็ไหม้จนมอดไปแล้ว ชาวลาวบางส่วนบอกไม่แปลกใจว่าทำไมลาวถึงเจริญช้ากว่าเพื่อนบ้าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ครับจากเหตุการณ์ไฟไหม้สำนักงานนายกรัฐมนตรีนครหลวงเวียงจันทน์ที่ประเทศลาวนะครับ ในภายหลังเนี่ยทางหน่วยงานของลาวนะครับ ได้ออกมารายงานว่า สาเหตุของเพลิงไหม้นะครับ มาจากคอมแอร์ระเบิด จึงเกิดสะเก็ดไฟนะครับ ตกลงมาบนพื้นที่ปูพรมเอาไว้ จากนั้นนะครับก็เกิดไฟลุกลามที่ชั้น 2 ของอาคาร และจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ นอกจากจะทำให้ตัวอาคารเสียหายแล้วนะครับ ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดจากความกังขานะครับ ออกมาจากชาวลาวหลายต่อหลายคน ว่าสาเหตุของเพลิงไหม้นะครับ เกิดจากคอมแอร์ระเบิดเนี่ย จริงๆแล้วนะครับ คอมแอร์เขาจะติดตั้งไว้ภายนอกอาคารใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าคอมแอร์ระเบิดเนี่ย แล้วไฟนะครับ มันไปลุกไหม้ด้านในอาคารได้อย่างไร ชาวลาวเขาก็เลยสงสัยว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ มีนอกมีในอะไรหรือเปล่า และนอกจากนี้นะครับ ชาวลาวเขายังสงสัยว่าทำไมรถดับเพลิงถึงมาช้าผิดปกติ ก็คือกว่ารถดับเพลิงจะมานะครับ ไฟก็ไหม้จนไฟมอดไปแล้ว ประชาชนที่อยู่รอบๆนะครับ ก็ได้แต่ยืนมอง แล้วก็บ่นนะครับว่าโอ้ ทำไมรถดับเพลิงถึงมาช้าเหลือเกิน เขาก็เลยยิ่งสงสัยไปใหญ่นะครับ ว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ย มีการจัดฉาก มีการพยายามสร้างสถานการณ์ เพื่อทำลายเอกสารอะไรหรือเปล่า หรือบางคนนะครับก็มองว่านี่อาจจะเป็นลางร้ายที่แสดงว่าประเทศลาวกำลังใกล้จะล้มละลายไปแล้ว เอาละครับ และแต่ละคนจะมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองไปในทิศทางไหนกันบ้าง เราไปฟังพร้อมกันเลยครับ มาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวลาวคนแรกนะครับ คนแรกก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ขนาดอยู่ในเมืองหลวง และใกล้สถานีดับเพลิงแท้ๆ ยังปล่อยให้ไฟไหม้หลายได้ขนาดนั้น ถ้าหากว่าอยู่ชนบท ข้อยบ่อยากคิดเลย มาที่มุมมองของชาวลาวคนต่อมาครับ กล่าวว่า เบิ่งละเมื่อยแทน กว่ารถดับเพลิงจะมา คงมาทำได้แค่เก็บขี้เถ้า รถดับเพลิงมาทันเวลาพอดีตอนไฟมอด นี่ขนาดเป็นสถานที่ระดับชาติ และใกล้สถานีดับเพลิงนะ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาครับ คนนี้ก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่า ไฟไหม้จนไฟมอดแล้ว รถดับเพลิงถึงเพิ่งมา เป็นหยังน้อประเทศลาว มาที่มุมมองต่อมาครับ ก็แชร์ว่า เขาปฏิบัติหน้าที่ตามเงินเดือน เงินเดือนเยอะมาไว เงินเดือนน้อยก็มาช้า ขนาดสำนักนายกยังขนาดนี้ ถ้าหากว่าเป็นบ้านเรือนประชาชนจะขนาดไหน สำหรับความคิดเห็นต่อมาครับ คนนี้ก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของระบบดับเพลิงภายในอาคารนะครับ โดยที่ความคิดเห็นนี้ก็แชร์มุมมองว่า สร้างอาคารขนาดนี้บ่มีสัญญาณเตือนไฟไหม้ ให้ผ่านมาได้ยังไง แถมกว่ารถดับเพลิงจะมาเนี่ยไฟก็มอดแล้ว แทบไม่ต้องฉีดน้ำเลย ลองคิดดูซิว่าช้าขนาดไหน ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็ตั้งข้อสังเกตด้วยความสงสัยว่า ไฟดับปุ๊บ รถดับเพลิงก็มาถึงพอดีเนอะ เอกสารสำคัญเสียหายหมดละทีนี้ ตั้งใจทำให้เกิดไฟไหม้ เพื่ออำพรางคดีฉ้อราษฎร์บังหลวงแม่นบ่ ตอนนี้ท่านนายกยังปลอดภัยอยู่บ่ เป็นห่วงเด้อ ต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามากล่าวประชดประชันว่า บ่มีหยัง แค่ทำลายหลักฐานเท่านั้น บ่ต้องตกใจ มาที่มุมมองต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าวด้วยความกังวลว่า นี่คงจะเป็นลางบอกเหตุ ประเทศใกล้ล้มละลาย นี่คือกรรมตามสนอง ที่ทรัพย์ในดินสินในน้ำ ยกไปให้ต่างชาติหมด ที่สำคัญควรยกเลิกหน่วยดับเพลิงเก่าที่ไม่มีคุณภาพ แล้วตั้งหน่วยงานดับเพลิงใหม่แทนได้แล้ว มาที่มุมมองต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์พร้อมกับมีการประชดประชันนะครับ ก็บอกว่าเจ้ามาได้ทันเวลาพอดี พอดีมันไหม้หมดแล้ว ไหม้เองมอดเองนักเลงพอ เมืองหลวงของลาวแท้ๆ แต่ว่ากลับบ่มีรถดับเพลิงมาเลยสักคัน ช้าโพด ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็กล่าวสั้นๆ นะครับ โดยมีการกล่าวอ้างอิงมาถึงตำรวจไทยว่า มาช้าปานตำรวจไทยในละครเลย ก็คือตำรวจไทยในละครมักจะมาตอนจบประมาณนี้นะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า นี่คือบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ ดับเพลิงต้องพร้อมทุกเวลา ไฟไหม้แบบนี้ ดับเพลิงต้องตื่นตัวก่อนประชาชนทั่วไปแม่นบ่ ส่วนชาวลาวคนต่อมาคนนี้ตั้งข้อสังเกตหรือว่าเคลือบแคลงนะครับ ต่อต้นเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ โดยที่คนนี้ก็เข้ามากล่าวว่า หัวจะปวด คอมแอร์ติดตั้งภายนอก แต่ว่าไฟลุกไหม้ภายใน แบบนี้มันใช่เหรอ สงสัยว่าเขาคงอยากได้อาคารหลังใหม่ละมั้ง ตึกใหญ่ปานนั้น แต่ว่ากลับบ่มีระบบดับเพลิงในอาคาร ต่อมาครับวิพากษ์วิจารณ์ว่า นี่คือผลกรรมของการปล่อยให้คนจีน สูบเลือดสูบเนื้อประชาชน ข้อยเบื่อจริงๆ เกิดหยังขึ้นกับบ้านเมืองของลาวกันหนอ ซึ่งก็คล้ายกับความคิดเห็นของชาวลาวคนต่อมานะครับ ที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่า แค่นี้มันก็บ่งบอกแล้วว่า เป็นหยังประเทศลาวถึงเจริญ บ่ทันเพื่อนบ้านเขาจักเทื่อ ถ้าหากว่าข้อยเป็นคนขับรถดับเพลิง ข้อยคงจะอายที่จะขับรถเข้าไป เพราะว่าไฟดับหมดแล้ว จากเหตุการณ์นี้ขอให้ดับเพลิงทบทวนด้วยแน่ ซึ่งก็คล้ายกับความคิดเห็นต่อมานะครับ ที่กล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่า น้ำสำหรับดับเพลิงบ่มีจักหน่วยแม่นบ่ ตัวเมืองใหญ่แท้ๆ แต่ว่าบ่มีความพร้อม แย่มาก ต้องมีการปรับปรุงอีกหลาย ซึ่งก็ไปในทิศทางเดียวกับความคิดเห็นต่อมานะครับ ที่เข้ามากล่าวว่า อยู่ไม่ไกลไฟมอดจึงมา หรือว่ารถดับเพลิงบ่มีน้ำมัน บ้านเราเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละนะ อาคารระดับชาติบ่มีสัญญาณเตือนไฟ ชมเชย มาที่มุมมองต่อมานะครับ ชาวลาวคนนี้ก็กล่าวด้วยความไม่พอใจว่า ข่าวไปถึงไหนก็อายไปถึงนั่น นี่แสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนในหลายภาคส่วน มันจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น มันบ่แม่นเรื่องตลกเด้อ ต่อมาครับ เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่า ช้ากว่าเต่าขาหักก็ลาวลาวนี่ละ นี่ละที่เขาเรียกว่าระบบการบริหารที่ล้มเหลว เศรษฐกิจล้มเหลว สุดท้ายก็ควบคุมบริหารอะไรไม่ได้จักอย่าง ต่อมานะครับ กล่าวว่าที่ลาวความพร้อมเท่ากับศูนย์ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่รถดับเพลิงช้าแบบนี้ ทุกหมู่บ้าน ทุกเมือง ทุกจังหวัด ความพร้อมบ่มีเลย เงินเดือนบ่พอยาไส้ การทำงานจึงอ่อนแอไปหมด นี่ละประเทศลาว และจากความคิดเห็นเหล่านี้นะครับ ความคิดเห็นต่อมาก็เข้ามาให้ข้อมูลว่า ที่เขามาช้าเพราะว่าเขาต้องเช็คให้ดีก่อน ว่าไฟไหม้จริงไหม เพราะว่าส่วนมากจะมีแต่คนที่โทรมาก่อกวน เรามาที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ คนนี้ก็เป็นคนไทยนะครับ ก็เข้ามาแสดงมุมมองว่า โอ้โห นี่ถ้าหากว่าสิงคโปร์แอร์ไลน์ลงจอดที่ลาว มันจะเป็นยังไง สู้ๆ นะครับ ไม่ได้บูลลี่ เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เพื่อนๆ ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว มีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองอย่างไรก็แชร์ร่วมกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ